ในกรณีที่ Magnetic Contactor นะครับ มี Contact เสริมนะ อย่างเช่นเอ่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เอ็น ซี เนี่ยพังนะครับทำให้ไม่สามารถทำ Star Delta ได้นะครับ หรือว่ากด Start แล้วไม่ติดค้างนะครับ ทางเราจะส่ง Contact เสริมนะครับ เอฟ สี่ สิบเอ็ด แล้วก็มีสายไฟ ยาวออกมานะ ด้านละประมาณ สิบ เซนแบบนี้นะครับ ตัว เอฟ สี่ สิบเอ็ด นะครับ เอ่อซึ่งเราจะสามารถเอาไปติดบนหัว Magnetic Contactor ได้ ถ้าสมมุติว่า Contact เอ็น ซี พังนะ ให้เราต่อนะ ด้าน เอ็น ซี นะ ตรงนี้จะเขียนว่า เอ็น ซี นะครับ แบบนี้นะ ให้เราต่อได้ เอ็น ซี นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการนะครับ ใส่เข้าไปให้ดูนะ เอ่อ ตั้งตรงๆนะครับ แล้วก็ ใส่เข้ามาได้เลยนะครับ เมื่อใส่เข้ามาเรียบร้อยนะ สังเกตง่ายๆ เวลาเรากดนะครับ Magnetic Contactor ยุบตัว Contact ก็จะต้องยุบตามไปด้วยนะครับ แล้วถ้าสมมุติ Contact เอ็น ซี มีปัญหานะ ให้เราต่อได้ เอ็น ซี นะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยมันจะมีสายเดิมอยู่แล้วนะ ไม่ต้องเอาสายเดิมออกนะครับ ให้ต่อสายใหม่เข้าไปนะ เพื่อแทนตัวได้ เอ็น ซี ได้เลย แล้วก็เช็คว่าสายใหม่ที่ต่อเข้าไปนะครับ แน่นหนา ไม่หลุดง่ายนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้รูปแบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ